ค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ สวัสดี
แม่นาวก็เต็มอยู่นะเอ้ยอย่าตวงอย่าลันเพิ่นได้เพิ่นมาทายเอาได้อันนี้
ขออนุญาตเนาะแม่เนาะ ค่ะ ว่าจะได้ก็แม่ อันอันนี้คือแม่นั่นได้เลี้ยงเพิ่นแล้ว
เลี้ยงแล้วนี่
เลี้ยงเพิ่นแล้ว
แล้วเว้าแล้ว
เอ่อที่เลี้ยงนี่เพราะว่าเลขเขาพร้อม
เลขเขาบอกเพิ่นแล้ว
เลขเขาตัวใดแม่บอก
ว่าถึกเลข
เอฟ ซีไหมเนี่ย
บอกว่าเลขถึกข่อยถึกเลขเด้อมื้อนี้
ค่ะ
มาเลี้ยงมาเกลือข่อยถึกซีซีข่อยว่า
อืม
วันวันที่สิบหกน่ะให้บอกจักสามตู้ข่อยว่า
อืม วันวันที่สิบหกนี่สิเอาสามตัว
สามตู้อยากได้สามตู้ขอน้ำยาได้ทายเอาไหมอาจจะจักทายบ่เป็นหยังคันบอกเพิ่นจังซี่
ค่ะ นี่บ่แม่
จ้า
โอ้ ขออนุญาตเด้อย่าเนาะแม่เนาะ
ยายา
นี่เด้อย่า
เนี่ยได้ยาเอ้ยเพิ่นทายอย่าจะบังบนหลังเพิ่นเด้
แม่ยับเข้ามาพี่ก็ได้เว้าขอบเพิ่นอีกเนี่ยเพราะย่านเพิ่นตื่นแม่หนูย่านเด้หนูเพราะว่าแม่แม่เคยบอกว่า
บ่ตื่นนั่น แม่นมาบ่เป็นหยัง
อ่า
เพิ่นมาทายเอาเด้อยาเอ้ย
อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้
อย่าถ่วงมองดังอย่าถ่วงได้แต่ลูกแต่หลานเด้อันนี้
เธอโศกเธอหมานกับ
แต่โชคสมานอีกเพิ่นก็สิมาเลี้ยงมาเกื้ออีก
ค่ะแม่ ให้เพิ่นถือกเนาะแม่เนาะ ให้ เอฟ ซี ถือกแน่
จักเถอะเบิ่งในคันเพิ่นอิ่มน่ะเทียนนี่สิบ่มีจักเม็ดเด้
อืม หึใส่
เทียนแต่ข่อยไต่บ่มีจักเม็ดเด้อันเด้ในเขาเรากินอิ่มแหละอันนี้
ใส่จะจุดอยู่ใส่แม่ ปัดคือผู้เห็นเทียนแม่
หมด
เอ้าเป็นจังซี่อยู่บ่คุเธอ
บ่
โอ้
มันถือใจเรากินเทียนบ่มีจักหยดน่ะเด้
แสดงว่า อืม แสดงว่าถูกใจเพิ่น
แต่เก่านั้นครึ่งหนึงละสิหมดเลยครึ่งหนึง
อืม
อันนี้เกียงตึบเรากินอันนี้
ค่ะ
เทียนบ่มีจักเม็ด
แสดงว่าเพิ่นให้ต่องวดแล้วเนาะ
สิแม่นซาตัวยาเอ้ย
<laughs> อ่ะแม่เล่าเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังใหม่แหน่ผู้มาใหม่เพิ่นนั่นก็อยากฟังเนาะเพิ่นว่าว่าแม่นั่นเล่าฝันต่องวด
เรา ว่า โอ
กับเพิ่นมาหาอยู่ในเถียงนั่นแห้ม นะคะ พี่น้อง
เพิ่นอยากรู้จักอันนี้เนาะ
แม่นเพราะว่าคือมานี่ยังบ่เคยเห็นว่าแม่น่ะเลี้ยงอยู่ไสอยู่หม้องใด
โอ
เพิ่น้มาแบบใดเพิ่นเคยให้แบบใด
โอ
คือถูก้เลขหั้นนะ
พันเบิ่งสิเราไอ้พันไม่ต้องเนาะ
ค่ะ
พันยาวาจังสิเด้อ
ค่ะ
พันยาวาอั่นเจ้าสิไปไส
อืม
สิไปไม่ต้องสองการ
ค่ะ
พ้นห้ำหัวล่ะว่าเราเอามือจัง
อืม ค่ะ
เลยตีเป็นสองห้าหก
อืม ใบตองสิห้ำหัว
ไม่ต้อง
อยู่เถียงหลังนี้เนาะแม่
อยู่เถียงหลังนี่
แม่นอนอยู่อูอยู่นี่แม่นบ่
อยู่นี่อู้ก็อยู่นี่นอนอยู่นี่
อูหม้องที่แม่นอนนี่เพิ่นเคยมาบอกหนึ่งเจ็ด
แม่ มันเคยมามันเก่งอะ
สิบเจ็ดแม่นบ่
แม่น
อืม
อันนี้ก็ ข่อยบ่ทันมั่นใจปานใด <laughs> จักข่อยนอนบ่นอนอันนี้ เออหลังเงินเราเว้าอันนี้ว่า
แสดงว่าเป็นสะลึมสะลือ
เป็นสลึมสลืออยู่ในโอนี่ล่ะ
ซ้ำบ่นอนเนาะคันว่าจั่งซั้น
ซ้ำบ่นอนเลยอันละสิบเจ็ดก็สิบเจ็ดสิบเจ็ดจัง
อ๋อ อื ม อันนี้ก็คือ
กับหาศูนย์อันเที่ยวว่าอันพันตะกะแตนแกงมาให้อันข่อยกำมันเป็นเก่าบ่ฮ้อยเป็นเก่าบ่
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วแต่ผู้สิตีอันผู้ตีถือก็ถือ
อืม กะงวดนี้ก็คือเพิ่นมาหา อยู่ในเถียงแล้วก็ฝันเกี่ยวกับจับหอย
จับหอยอัน
อืมกำ
พี่กำหอยน่ะพันอีหลีอัน
อ๋อกำหอย อันนี้ฝัน
พันว่าเพิ่นว่ากำเอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
กำลงไปแล้ว <laughs> เต็มกำหนึ่งเอาขึ้นมาอู้แต่หน่วยพี่พี่ข่อยว่า
อืม
นี่กำมันเป็นเก่าบ่เก่ายังเก่าศูนย์
ค่ะ
เก่าหาศูนย์บ่
ค่ะ
เก้าห้าศูนย์บ่
ค่ะแม่ อืม
แต่ผู้สิตี
อืม กำนี่อาจจะเป็นเก้าเนาะ อันนี้แอดมินคิดว่าดอกว่าพี่น้อง
แม่น แม่น
หรือแม่ว่าจั่งใด
แล้วแต่ผู้สิตี
ไทบ้านนี่เขาก็ตีคือกัน อันผู้ถูกนี่
ตีตีแหละตีแหละเขาไปซื้อแหละมื้อนี้
อันผู้ถูกอันศูนย์สี่สี่นั่นถูกโตนั่นเพิ่นตีหรือยัง
บ่ทันได้มา
โอ้บ่ทันได้มา
มันอยู่บ้านน้องแสงใหญ่น้องบ้าน
อ๋อ
น้องอุดมผลเดียง
แต่ว่าปกติงวดว่างหันน่ะเพิ่นถูกสามตัวคือกัน
เพิ่นถือสามตัว
ค่ะ
สามตัวเพิ่นซื้อเศร้าบาท
ศูนย์สี่สี่ อ๋อสาสาวบาทก็ได้หลายอยู่เด้
เศร้าบาทก็ได้แปดพันพุ่นเด้อ
ได้หลายอยู่เด้อเนาะ อันนี้ เอฟ ซี แม่นบ่นี่ค่ะผู้นี้ เอฟ ซี เนาะเราตีถึกเนี่ย
ละ จักเราเบิ่งในเส้นแล้วเราก็เห็นนำหมู่บ้านมาเขาก็มานำเพิ่นอัน
โอ
เขาก็เลยมาเห็นมาถาม
้ ค่ะ
มาเรื่อยๆเถียงนี่แหงสื่อประจำเถียง
เสียงนี่
อืม
เบิ่งแม่ตลอด
โอ้ย
แสดงว่าภูมิที่นี่
เราบ่มึงแน่เถียงไก่กันบ่พันจัก ซุ่มน้องซุ่มนุ่มมันก็บ่พันจักเถื่อ
มีแต่เจ้า เพิ่นมาหาแต่เจ้าบ่
มาแต่ก่อนเพราะว่า
แต่ว่าย่านี่อยู่อยู่ในภูมินี่คือคือไปอั่นแถวนี่ล่ะ
เราอยากย่างไปซั่นล่ะก็ไปแต่ว่าหลังมาอยู่นี่คือเก่า
เรามาบอกแต่เจ้า
มาบอกแต่ข่อย
อืม เฮ็ดจั่งใด
ลูกหลานมานอนก็คือเก่า
แต่ว่าอั่น
แต่ว่าหลานเคยก็มานอนเฮ็ดเขาเฮ็ดเอารถมาเกี่ยวก็
ผู้เอารถไถมาน่ะบ่คะ
บ่พันจักเถื่อ
ผู้เอารถไถมานำบ่แม่ อ๋อค่ะ
อันเอามาเกี่ยวเขามาเฮ็ดหยังกันหลานเคยละเพิ่นอยู่หนองกรุงใหญ่น่ะแม่
อื ม ค่ะ
บ่พันหยังซื่อๆอยู่
บ่
บ่พันหยังไม่ใหญ่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นสิซูนแม่นบ่นี่แม่
แล้วแต่เพิ่นสิอันนี้
โอ้ยซูน
เพราะว่า เขาก็บอกว่าเป็นหยังเจ้าจังพัน
อืม
เพราะว่าข้อยไปหน้าประจำ
ค่ะ
ข้อยบ่ปล่อยจักเถื่อกับข้อยบ่มากับแม่นผัวข้อยบ่มาพอหาหกมื้อแล้วนี่ถามหาโลด
เจ้าต้อง เอาคำข้าวคำน้ำนี่ให้เพิ่นตลอดแม่นบ่แม่
เลี้ยงตลอดมาฮอดนี่จำก่อนบอกยาก่อนเลย
อื ม ว่าแต่ย่างมาก็สิบ่เสียงมาฮอดแต่พู้นแล้วบ่
จักว่าแต่เห็นข่อยเราดีใจคันบ่มาพอสิบมื้อ
อื ม อืม เลาหายโลด
ข่อยไปเมืองเลยคือกันอยู่นำโลก
เลาเข้าฝันแล้วบ่
โอ้ยมาฮอดรถเคยบริบัติบ่บริบัติ
อื
เพิ่นว่า
ม
น้ำเคยให้กินก็บ่ให้กินแล้ว
ค่ะ แสดงว่าคันเลขมันเข้านี่คันเราบ่เลี้ยงเพิ่นก็บ่ได้เดะ ต้องเอาให้เพิ่น
บ่ได้ ให้เลย
อืม แสดงว่าย่านี่ เพิ่นก็ปกปักรักษาอยู่นี่
อืม ข่อยเลี้ยงอันสิบเจ็ดก็เลี้ยงเนาะ
ค่ะ
สองแปดก็เลี้ยง
ค่ะ
สองหกก็เลี้ยงข่อยบ่ได้เลี้ยงแต่อันสองอันหกหาข่อยบ่ได้เลี้ยงเพิ่นน่ะ
ค่ะ อืม เจ้าบ่ได้เลี้ยงเพิ่นหลดหายซ้ำ
บ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงเพิ่น
ค่ะ กะสรุปก็คือมันจะเป็นไอ้ความฝันต่องวดของแม่นะคะ ฝันว่าได้กำหอย
กำหอยอัน
หอยก็อ้วนๆค่ะ
หอยก็มีแต่อ้วนๆหอยก็ได้บ่แม่นหอยเน่านะ
เลขก็ตีให้แล้ว
คันหอยเน่านั่นสิว่าอันนั้นอยู่
หอยยังบ่ตาย
หอยบ่ตายอันนี้
หอยเป็นๆเลย
หอยเป็นๆเลย
โอ
แต่ว่าบ่แม่นโกนบ่แม่นหยังบ่แม่นคุแม่นหยังว่าลาวสีเลยกำเอาหอยกำเอาล่ะว่ากำเอาหลายๆก็เลยกำเอาล่ะ
้ อื
เต็มกำขึ้นมามาเบิ่งโอ้ยมีแต่หอยปีๆบ่
ม มีแต่หอยพี่ๆน้อยอ้วนๆใหญ่ๆบ่ค่ะ
แต่อ้วนๆใหญ่ๆ
ค่ะ หรือว่าเพิ่นจะให้ต่องวดในงวดนี้
สิแม่นแต่ว่าขอเพิ่นสามตัวอยู่เด้
หรือเปล่า ถ้าแม่นว่า โอ้ แม่ขอจักตัวก่อน
สามพุ่นเด้
งวดนี้น่ะ
งวดนี้
ขอให้ได้สามตัวบ่แม่
ขอให้ได้สามตัวยังว่าเทียนมึงนะกินจนหมดจนเสียง
เอา ค่ะ
แต่เก่าเราสิกินครึ่งหนึ่งหมดครึ่งหนึ่งเทียนสิหมดนี่
อื ม อืม
ลมวืดวืดได้เห็ดเสานี่ก็บ่เห็นหมด
อ๋อ ตอนเฮ็ดพิธีน่ะบ่ ที่แม่อั่นจุดเทียนให้เพิ่นน่ะ
โอ้ จุดเทียนนั่นลมอูดอาดอืดอาดเสา
คือสิจุดเทียนติดลมแรง
จาก ติดแล้วก็หมดอันนี้
อืม แปลกเนาะ คันลมแรงมันบ่ติดเดะมันต้องหาแนวขัง
แต่เก่านั่นครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ครึ่งเทียนแล้วก็ดับอันบ่ดับจนหมดจนหมดเล่มอันนี้
อืม อืม ค่ะแม่ อ่ะ พี่น้องค่ะก็สรุปว่าแม่ยงฝันต่องวด ฝันว่าได้กำหอย หอยก็มีตัวใหญ่ๆ
กำหอย แต่ใหญ่อ่อนๆตีเอาเลยเพื่อตีถืออันสิถืออ่อนนี่ค่ะ
ตึงๆค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆ ขอสามตัว
พอสามตัว
สองตัวได้แล้ว
สองตัวนั่นแหละแล้วเบิ่งเพิ่นสิให้
ค่ะ แล้วก็
คันเพิ่นสิให้ก็
ฝันนี่มีสองอย่างเด้องวดนี้เนาะแม่เนาะ
คันเพิ่นสิให้ก็มันแรงคันบ่มันแรงก็ลางเทื่อน่ะเพิ่นก็สิว่าคันให้เดียวน่ะมึงลืมล่ะก็สิว่า
อืม โอ้
เราเรามั่นใจแต่ได้กับข่อย
แต่ว่าก็เอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งซะก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นอ่ะ
หลังจากที่เราเลี้ยงไปมื้อนี้ถ้าเบิ่งว่าแม่สิฝันบ่
สิพันบ่มแรง
เอฟซี คันมาก็สิแวะอยู่เรือนหรือว่าอาจจะมาอยู่นาถ้าเจอแม่
แม่น แต่ว่าสิมาหน้าสมือเดียว
เดี๋ยวเพราะว่ามาเฮ็ดสวนผักบ่
เพราะว่าเฮ็ดสิเกี่ยวเขาแล้วพ่อใหญ่เราก็ไปตัดละมันเราสิไถใส่แหละนี่
อืม ค่ะ โอ
ใส่มันถาแล้วก็
้ โอเค อ่ะ แม่โชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งซะก่อน
อ้าว
มื้อหน้าเราก็จะมาสอบถามแม่เบิ่งใหม่นะคะว่า
แม่น
เป็นจั่งไดน้อเพิ่นมาหาบ่น่ะนะโอ้ยอีหยังนี่ เอ็มร้อยห้าสิบพี่น้อง มีหารห้าศูนย์ บ่แม่นเว้าเด้นี่อีหยังนี่พี่น้องอีหยังแม่นี่ โอ้หนึ่งห้าศูนย์สั่นอีแม่
มันจะ
<laughs>
เออคือตาย
อ้าวแม่ถ่ายรูปกันเดี๋ยว
สิบ่
โอ้บ่ได้ตั้งใจกันเด้
แน่สิบ่ตั้งใจเออซะมาแดงจึงคืนนะกู
เอ้า อยู่ดีๆถือ เอ็มร้อยห้าสิบโซ่เสยเลยพี่น้อง อ่ะโซ่โซ่เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะ อ่ะ อ่ะสรุปเป็นความฝันของแม่นะคะ เป็นฝันตองวดแล้วก็ย่ามาหาตีเลขนะคะ ใบตองสองใบหัวเป็นหาหรือหกแม่ก็เลยตีเป็นสองห้าหกนะคะส่วนฝันว่าได้จับหอยแม่บอกว่าห้าหนึ่งกับห้าศูนย์แอดก็เลยว่าอาจจะเป็นเก้านำก็ได้
อืม อืม
เก้าห้าศูนย์นะคะ
อืม
สองตัวอย่าลืมตัดเลนนะคะห้าหนึ่งห้าศูนย์หรือว่าอาจจะมีเก้าห้าห้าเก้าก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะถ่ายรูปก่อนนะคะ อ่ะขอบคุณแม่หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า